ไปไหน วิ่งมาในร้านนี่
มีทั้งสี่เจ้าสั่งอะไร
ยุ่งเลยไปนะ
ไปดูทางโน้น
ครับครับดูนู่น
ถามใครดี อืมเฮ้ย เห็นสาวน้อยคนหนึ่งมาในนี้ไหม
เออพี่ฟง ข้าเห็นหมาเห่าใบตองแห้งตัวหนึ่งพี่เห็นหรือเปล่าอ่ะ
ว่าเจ้า
พี่เห็นจะมาบ้าสี่ตัวเที่ยวเห่า
เจ้าข้าด้วยเหรอเฮ้ยพูดอะไร
พูด
เอาละกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย จ่ายก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกัน
เฮ้ยอ่ะ อ่ะศิษย์ผู้รัก เจ้าขโมยของพิเศษมาอาจารย์โกรธเจ้ามากเลยนะทางที่ดีกลับไปกับเรา ไปขอขมาต่อท่านอาจารย์สมัยอย่างนั้นล่ะก็อาจารย์ดูพลังของเจ้าจะกลายเป็นเท่าเลยนะ
พวกนี้เป็นลูกศิษย์ภาคจักรวาล คนพวกนี้ป่าเถื่อนกันมากเลย
พวกเจ้าอย่าเอาอาจารย์มาขู่ข้านะข้าพอใจจะไปไหนข้าก็จะไปที่นั่นน่ะเทวดาก็ห้ามข้าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยไปสิพวกเจ้าจะมารังแกข้าเหรอ
โอ้ยปะโถแล้วไม่ระวัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่เฮ้ย
ผู้หญิงคนเดียวมันโอ้ยช่วยไม่ได้
เฮ้ย ข้าเจ็บนะโอ้โอ้เอ้ยนี่ มา
เอายาถอนพิษมา
อยู่นี่
เสือ
ไม่เกี่ยว ก็ไม่เกี่ยวทำไมต้องไปฆ่า
กลับไปบอกประมุขพรรคจักรวาลด้วย อย่ามาอาละวาดแดนเจ้าหยวน หากไม่เชื่อฟังข้าเฉียวฟงจะไปละเว้นพวกมัน
ครับครับครับ
ออกไป
ไปเร็วสิ
โอ้โหเก่งจังเลยถ้าข้าดูไม่ทันเลยเมื่อกี้นี้
อาจู
ซื้อหรอก
หนีไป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 เร็วนี่เจ้าคือคนโฉดชั่วใช่ไหม
ไม่ใช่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 
ฮะ
คนชั่วมาแล้วมาแล้วนั่นไงนั่นไงนะ
อ๋อดีละ
อะไรกันนักหนา
คนสารเลว ไอ้ พวกเจ้าคือคนชั่วใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
อะไรมันใครนะพ่อ
ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด
ฆ่าเลย
<laughs> เฮ้ย เออ
อุ๊ย
เฮ้ย
สนุก
ร้านค้า
ไปแล้ว
เห็นแมวต้องซ่อมใหม่ร้านค้า
อาจู รู้จักผู้หญิงใส่เสื้อสีม่วงเหรอ
ไม่รู้หรอกแต่ข้ากลัวเขาถูกร้ายจับไปอ่ะ
คนพวกนี้เป็นคนของภาคจักรวาล เป็นคนเลวด้วยกันอย่าไปสนใจเขาเลย
นายจักรวาลสิ ฟุสกุย อารักขานายท่านไม่ต้องห่วงข้าไม่ต้องห่วงข้านะ
คนคนนี้ทำเพื่อปกป้องนายของเขาความภักดีทำให้เขาประสาทหลอน เห็นทุกคนเป็นคนชั่วช้า น้องชายไม่เป็นไรนะ
เจ้าคนชั่วนะจะกินร้ายกับนายข้าใช่ไหม
เฮ้ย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  น้องชาย ข้าไม่ใช่คนร้ายหรอก นายของเจ้าเป็นใครอยู่ที่ไหนข้าจะตามให้
นายข้า นายข้าอยู่บึงน้ำใส รีบไปตามเขามาสิส่งข่าวเขาด้วย
บึงน้ำใส
บึงน้ำใสอยู่ไกลจากที่นี่มาพ่อหนุ่ม
หากมีสถานที่นี้จริงๆก็แสดงว่าเขาไม่ได้เพี้ยนเท่าไหร่หรอก
ท่านอา
อืม
ไปบึงน้ำใสไปยังไง
อ๋อท่านไปทางตะวันตกสักเก้าลี้ก็จะพบลำน้ำสายยาวเดินตามลำน้ำขึ้นเหนือจะเจอสะพานสองแห่งสะพานหนึ่งเป็นหินอีกสะพานเป็นไม้ผ่านสะพานหินกับสะพานไม้ก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินต่อไปอีกหน่อยท่านจะมองเห็นบึงน้ำใสกว้างใหญ่นั่นแหละคือที่หมายที่ท่านจะไปนั่นละไม่ผิดเลย
ใหญ่แล้ว ผมจะไปที่นั่น มันคิดร้ายกับนายข้า
นายของเจ้าชื่ออะไรล่ะ
ไม่ได้ บอกชื่อของเจ้าไม่ได้หรอก ข้าบอกไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
แล้วน้องชายชื่ออะไรอะบอกได้ไหม
ข้าเซกู ไม่ใช่ไม่ใช่เซกูไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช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 ่
พี่เซียวฟง คนคนนี้อาจจะแกล้งทำบ้า ชี้ทางผิดให้เราเดินอ้อมไป
คนชั่วที่เขาเอ่ยถึงน่ะอาจไม่ใช่วาระที่เราหา ต่อให้มันเป็นนรกบนดิน เป็นถิ่นของเสือสางข้าก็ต้องไป น้องชาย เจ้ากำลังบาดเจ็บ ข้าจะไปส่งข่าวแทนนะ เตือนเขาว่าคนชั่วจะมานะ
โอ้โหโอ้ดีสิจะรีบไปนะจะรีบไปเร็วเข้านะทันนี้ข้าจะดักไว้เองนะ มา
ไม่ให้มันเองครับ
น้องชาย
โอ้ย น้
องชายเจ้านั่งพักอยู่เนี่ย อาจู เราไปบึงน้ำใสเถอะ
เฮ้ย
นี่
เอาไง
เราไปดูข้างหน้ากัน
จ้า
เอาไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่
มานี่มานี่
เอ๊ะ มีลำธารจริงๆเรามาถูกทางแล้วล่ะ
น้องชาย ข้าจะไปบึงน้ำใสต้องไปทางนี้ใช่ไหม
เจ้าจะไปที่นั่นทำไม
ข้ารับไหว้วานจากน้องชายคนหนึ่งที่ถือขวานให้ไปส่งข่าวให้นายเขา
พี่ชายคนที่ถือขวานมีชีวิตรอดตายไปแล้ว
เขาจะรับบาดเจ็บเครียดจนเพี้ยนไปหน่อยแต่ไม่ถึงกับชีวิตหรอก
ขอบคุณสวรรค์ ถ้ารีบเดินทางไปบึงน้ำใสเตือนนายของข้าให้รู้ตัว ข้าไม่มีแรง คงไปไม่ไหวแล้ว
คนชั่วคนนั้นใช้อาวุธอะไรทำร้ายเลย
เขาใช้ไม้เท้าแปลกมาก
จะขยับนั่งหน่อยจะได้ไหม น้องชายแซ่อะไร เจ้าคนใช้ขวานเป็นสหายกันเหรอ
ข้าแซ่ฟู ขอบคุณจอมยุทธที่ช่วยเขาไว้
แล้วนายของเจ้าชื่อแซ่ว่าอะไร
เดินทางขึ้นเหนือไปถึงบึงน้ำใสแล้ว มองเห็นกระท่อมทำด้วยไม้ไผ่ ขอให้ท่านร้องว่าคนชั่วมาแล้วนี่คือสัญญาณเตือนอันตราย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ชื่อของนายข้าไว้รู้หลังเถอะ
พี่ฟู่ แม้เพิ่งพบกันข้ารู้สึกชื่นชม ข้าซิตันชื่อเซียวฟงแล้วค่อยพบกันใหม่
แล้วค่อยพบกัน
เอา
<laughs> ยอดฝีมือจะสองคนใจร้อนไปบึงน้ำใสมีเรื่องอะไร
เห็นทีเขาจะเป็นคนของคนชั่วเราไปกันเถอะ
แย่ละ ท่านอ๋อง
เฮ้ย
แม่นางคนนี้กลิ่นไอมารรุนแรงนะ
นี่แม่นางเจ้าเป็นใคร ทำไมต้องมาแกล้งข้าด้วย
อ๋อ <laughs> พี่สาวเราเจอกันอีกแล้วนะโชคดีจริงๆเลยใช่แล้วเราต้องชะตากันจริงๆอ่ะ
แม่นางผู้นี้ซุกซนเหลือเกินนะ
เฮ้ยตกปลาเสียเวลาไม่สนุกหรอกเจ้าอยากจะกินปลาข้าแทงให้เจ้ากินนะมาเอาหรือเปล่าล่ะ
อืมอ๋อนี่
นี่ เฮ้ยโถ่เอ้ยเจ้านี่โง่เขาจับได้กินก็เสียท่าปลา
เจ้าเจ้านี่นี่แม่นาง
นี่
โอ้แน่แล้วกันทีแล้วนี่ปะโท
อะไร
เจ้าจับได้ก็จับสิ ทำเขาเลยจะปล่อยไปอีกมันบาปยิ่งกว่าเอามากินสินะแบบนี้นะ
ฮะก็ข้าชอบการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตของใจอะไรไหมล่ะเอามานี่
เอ๊ะนี่ทำอะไรเนี่ยแม่นาง คันเบ็ด ของข้านี่ หยุดนะ หยุดนะ
อืม อืม ฮึบ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อือ
นี่นี่ปล่อยนี่นางมาน้อยเอาตะข่ายเดี๋ยวไปจากตัวข้าเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ขืนด่าอีกข้าจะตีก้นจะด้วย
จิงถูว่าเลยเป็นไรหรือเปล่า
อืม
ปล่อยครับ
เอ้ยปล่อยแล้วเป็นข้าวต้มมัดอยู่นี่แหละ
โอ้ย เฮ้ย
นี่ ท่านถูว่าเลยทำไมเป็นแบบนี้
ก็สาวน้อยคนนั้นใช้วิชามารเล่นงานข้าสิ
อืม
ปล่อยเขาซะ
เจ้าบอกว่าข้าศิโรราบแล้วไม่นางแล้วข้าจะปล่อยเขา
เจ้าแกล้งน้องถูว่าหลีของข้าเจ้าลงเอยไม่ได้ดีนะจะบอกให้
เอางั้นเหรอยิ่งลงเอยร้ายแค่ไหนยิ่งสนุก อืม นี่ อ๋ออุ้ยอุ้ยปล่อยข้านะ เจ้าใช้วิชามารอะไรจับข้าเนี่ยอุ้ย
จะบอกเขาว่าข้าศิโรราบและปล่อยคนของข้าข้าจะปล่อยเจ้าไป
อุ้ย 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 อืม
บอกสิ
เออดีดี
จะแกล้งข้าอย่างเงี้ยลงเอยไม่ได้ด้วยดีหรอก
งั้นเหรอยิ่งเอ่ยร้ายแค่ไหนยิ่งสนุก
นะ
หน้ามีอายที่พูดตามเขา
ปล่อยคนข้าเดี๋ยวนี้เนี่ยปล่อย
อืมอุ้ย
โอ้โอ้
อุ้ย นี่
ระวัง
หืม เราหมางใจแค่นี้จะฆ่าข้าเชียวเหรอ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อ้ออ้อ
ดี
อ้อ
เฮ้ยแม่นาง แม่นาง แย่ละ หรือว่าเขาเอออ้าวเจ้าสองคนว่ายน้ำเป็นไหม เสียงโจ้ เสียงโจ้
มาแล้วมีเรื่องอะไรเหรอ
รีบไปนี่หน่อยสิมีคนจมน้ำอ่ะ
ชะไม่ใช่เจ้าก็แล้วกัน
ข้าทำก็ตกน้ำนี่นะรีบช่วยเขาหน่อยสิ
ถ้าไม่ตายเขาก็จะช่วยถ้าตายเขาก็จะสวดไง
อย่าพูดมากเลยนะเราไปช่วยเขา
หากเป็นผู้ชายข้าจะช่วยหากเป็นผู้หญิงถึงจมและไม่ตายข้าจะทำให้ตายเลย
เฮ้ยสิจูเอ้ยรีบช่วยคนก่อนเถอะนะ เขาตกน้ำไปตั้งนานแล้วป่านนี้ยังไม่โผล่ขึ้นมาเลยแล้วเขาหน่อยสิ
เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงเขาไม่ช่วยเขาหรอก
จะไม่ต้องคิดมากหรอกนะเป็นเด็กสิบห้าสิบหกเองอะ
แม่เจ้านี่ไม่ยอมเลิกเลยนะเด็กตั้งแต่สิบห้าสิบหกไปถึงคนแก่เจ็ดสิบแปดสิบจะไม่ปล่อยไปสักคนหนึ่ง
เจ้ารีบช่วยเขาเถอะนะแล้วก็จะรับปากเจ้าทุกอย่าง
จริงเหรอ ให้เจ้าอยู่ในบึงน้ำใสตลอดไปเจ้าก็รับปากเหรอ
เออ เรื่องอยู่ที่นี่เออ คือ
เจ้าก็เว้นช่วงคิดอยู่ดีนั่นแหละจะไม่ยอมใช่ไหมล่ะ
เอาเถอะเถอะไม่ต้องช่วยเขาแล้ว นางใช้เข็มพิษทำร้ายข้าก่อน ก็สมควรรับโทษแล้วล่ะ
เจ้าไม่ช่วยข้าจะช่วยนี่ ใช้เข็มพิษซัดเจ้าไม่ตายแม่ น่าเสียดายจริงๆ
เป็นผู้หญิงที่ร้านอีกคน อาจู รวมเจ้าอีกคนมีหญิงร้านอยู่ถึงสามคนโลกคงไม่สงบแน่ๆ
นางใช้เข็มพิษทำร้ายข้าก่อน ก็สมควรรับโทษแล้วล่ะ
เจ้าไม่ช่วยข้าจะช่วยนี่ ใช้เข็มพิษซัดเจ้าไม่ตายแหมน่าเสียดายจริงๆ
เป็นผู้หญิงที่ร้านอีกคน อาจู รวมเจ้าอีกคนมีหญิงร้านอยู่ถึงสามคนโลกคงไม่สงบแน่ๆ
นางเป็นไงบ้าง
นี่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 อย่าถูกตัวเขานะเดี๋ยวก็เหมือนปลากัด
อืมเจ้าก็คิดมากนะข้าเป็นห่วงนางเท่านั้นเองอะ
ใช่แล้วใช่แล้วเจ้าไม่ชอบเด็กเจ้าชอบคนแก่ ฮะ เอ๊ะ เขาไม่หายใจนี่นา
ฮะ
ช้าไม่ได้ต้องเอาไปรักษาแล้ว
โอ้
เอาแล้วผมว่าไงมามาเป็นไงบ้าง
นายท่าน
อ่าลำบากหน่อยนะ
นึกว่าลืมข้าซะแล้ว
เออพระเจ้าสองคนขอทราบชื่อท่านหน่อย มาที่นี่มีกิจอันใดเหรอ
ข้าเป็นชาวซีตันชื่อเซียวฟง แต่รับไหว้วานจากคนสองคนให้มาส่งข่าว
ได้รับไหว้วานจากคนสองคน ไม่ทราบว่าสองคนไหน
คนหนึ่งเขาใช้ขวานอีกคนใช้ไม้กระบองคู่ เขาบอกว่าคนชั่วใกล้มาถึงซ้ำเขาสองคนบาดเจ็บสาหัสด้วย
บาดเจ็บสาหัสด้วยเหรอ ข้าต้องรีบไปช่วยเขาละ
นายท่านหนีแล้วคนชั่วมาแล้ว นายท่านสมุนคนชั่วมาแล้วเขาทำลายสะพานไม้หักและมุ่งหน้ามาที่บึงน้ำใส เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วข้าจะนำทางนายท่านกลับไปด่วนเลย
ต้นศูนย์แย่แล้วล่ะไม่หายใจแล้วตายแล้วจะเรียกมานี่หน่อยเรียกมานี่หน่อยสิ
จะดูต้นทางเอาไว้นะ
ครับนายท่าน